สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ นี่ครับผมตู้ อเมซอนครับผมที่เราเห็นหมู่บ้านนะครับยี่สิบใบครับ ยี่สิบใบก็ใส่ตะแกรงเรียบร้อยครับทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ ค่ะกำลังเดินทางมารับครับบางส่วนก็ไปแล้วครับเสาร์ครับลูกค้ามาแต่เสาร์ครับ เช้านี้ก็ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าท่านว่าครับ เร่งให้ทุกเจ้าแล้วครับผม วันนี้เป็นคิวของตู้เบสครับ บี วี สิบแปดครับ นี่เขาเห็นสี่สิบใบครับนี่ครับช่างเหล็กเขากำลังตัดเหล็กครับกำลังขีดเส้นครับ สี่สิบใบครับ เฮ็ดสองหมื่นครับสี่สิบใบครับวันละยี่สิบนะครับ บอกว่าวันที่วันที่หนึ่งต้อง ต้องส่งลูกค้าครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ตู้ลำโพงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ตามเบอร์โทรครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังครับ ข้างหลังจะเป็นโซนของการผลิตครับ <coughs> ครับผมทางนี้กำลัง การผลิตทางนี้ครับ วันนี้บีวีครับ ยี่สิบใบครับ พรุ่งนี้ยี่สิบใบครับฟันหยุดงานปีใหม่ครับ อันนี้ สร้างกำลังเห็ดไม้ตีนครับไม้ตีนตู้ครับ อันนี้กำลัง ซอยอะไรครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ เดี๋ยวจะน้อยครับมาเบิ่งประมาณช่วงเที่ยงๆนะผมพามาเบิ่งครับมันจะแล้วบ่ยี่สิบใบมัน <laughs> อันนี้ทางกำลังลบมุมครับ ลบมุมลงกรอบครับเพื่อบ่ให้ ว่ามันบาดมือพี่น้องนี่ครับลบลบคมตัวนี้ครับ อ่า อันนี้เราบ่ายโมงครับเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับเราเห็นแล้วแล้วครับ เป็นแบบนี้นะครับ เริ่มเริ่มจากวันนี้ครับ จากวันนี้ครับ นี่ตีซองมาครับ ถึงคนที่สองครับคนที่สองครับ เราก็มาถึงคนที่สามครับ คนที่สามจะเป็นคน ใส่แผ่นดอกแล้วก็แผ่นอะไรครับ หลังจากที่เฮ็ดจับได้แล้วก็คือ จะมาหอดนี่ครับหอดบุคคลคนที่สี่ครับใส่เหล็กครับ ช่างใส่เหล็กครับช่างเหล็กในตำนานครับ หลังจากที่ใส่เหล็กเรียบร้อยครับ มาถึงคนที่ห้าครับ คนที่ห้า เกียร์ครับ เกียร์เก็บงานแล้วก็ขันตะปูครับ แล้วมาจบกับ เนี่ยยาแนวครับยาแนวเก็บงานครับทางสุดท้ายครับ ใช้ไม้ตีนครับ ตัวนี้ แต่ใช้ไม้ตีน ใช้ไม้ตีนแล้วก็ ทาสีครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ ทาสีพื้นไปแล้วครับ รอพ่นสีระเบิดนะครับรอพ่นสีระเบิดครับเดี๋ยวอีกสักประมาณจักชั่วโมงครึ่งครับนาที นาทีได้พ่นครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครับอาจจะประมาณบ่ายสามครึ่งครับพ่นสีครับ ยี่สิบใบครับพรุ่งนี้เช้าส่งครับผม เจ้าแบบด่วนที่สุดครับด่วนทันเหตุการณ์เลยครับผมวันนี้ครับ เดี๋ยวผม พาไปเบิ่ง ตอนที่มันแล้วๆนะครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวรอพ่นสีแล้วก็เบิ่งตอนตู้ที่มันเสร็จร้อยครับ กำลังพ่นสีครับ อันนี้ก็ที่พ่นแล้วครับ โอ้หลังจากที่ว่าพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตะแกรงครับลุงส่งลูกค้าได้เลยครับผมเสร็จแล้วครับผม อันนี้ก็ประมาณบ่ายบ่ายสามโมงครึ่งครับยี่สิบใบครับเสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ